Kick.
วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 29 นะครับ เมษายน 65 ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่ 27 นะครับเพิ่งออก 28 นะครับเพิ่งออกเสร็จนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับ23ออกบนพิเศษนะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปอย่างละแต้มนะครับ แต่เข้าตรงๆนะครับ23พิเศษบนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาคำนวณงวดวันที่ 29 เมษายนเลยนะครับผมซึ่งผมได้นั่งคำนวณไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับนอยละ2สูตรนะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ ฝนตกเฉยเลยนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม ฝนตกแรงมากเลยครับตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับเรามาดู หวยฮานอยนะครับหวยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ23 32 56 65เด่น3วิ่ง5นะครับ ส่วนนอยปกตินะครับ นอยปกติก็จะมี36 63 58 85เด่น3วิ่ง8นอย VIP นะครับ ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ VIP ก็จะมีนะครับ87 78 44 14 41เด่น7วิ่ง4ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ วันที่28นะครับ เห็นไหมครับ28 2 3ออกบนพิเศษนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้นะครับหวยฮานอยกำลังปังนะครับเข้าเกือบทุกวันเลยนะครับวันละนอย2นอยนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ